ขอให้ทางพี่น้องปปช.นะครับ ได้ทำหน้าที่ของท่านอย่างเต็มที่เต็มความสามารถประชาชนก็พอใจใช่ไหมครับ ท้ายนี้ก็จะปิดท้ายว่าพระพุทธเจ้าท่านได้สอนไว้ในอนุตตริยสูตรว่าการส่งเสริม สนับสนุนบำรุงคนดีคนที่ถูกต้องนั้นจะนำประโยชน์สุขมาสู่ตัวเองและผู้อื่นครับ สิ่งเหล่านี้เป็นวิบากดีที่จะดูดสิ่งดีเข้ามาผลักดันสิ่งร้ายๆออกไปจากชีวิตของตัวเองและผู้อื่นแต่การส่งเสริมสนับสนุนบำรุงคนชั่วนั้นจะเป็นวิบากร้ายดึงสิ่งเลวร้ายความเดือดร้อนความพินาศมาสู่ตัวเองและสังคม เพราะฉะนั้นก็ฝากธรรมะของพระพุทธเจ้าไว้กับองค์กรปปช.ว่าขอให้ท่านนั้นได้ส่งเสริม สนับสนุนบำรุงสิ่งที่ดีงามสิ่งที่ถูกต้อง ของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และมวลชนคนดีทำประโยชน์เพื่อสังคมประเทศชาติเพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขเพื่อประโยชน์ของสังคมประเทศชาติและตัวท่านเองด้วยครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับปปช.นะครับได้ประสบความสำเร็จในการ ทวงคืนความยุติธรรมรักษาความยุติธรรมและสร้างสรรค์ความยุติธรรมของไทยให้ดีงามและเข้มแข็งต่อไปครับเพื่อประโยชน์สุขของทุกชีวิตครับขอบคุณครับ